มาเก็บเห็ดก็เจออีกแล้ว เจอคนเก่าทุกคนเห็ดระโงกนกเขา นี่ เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ นี่คล้ายๆเห็ดระโงกทุกคน นี่ เออ โล่งคอ เออพี่น้อง เห็ดไข่มุกนี่ กำลังจุ่มๆเลย งามๆอืม ดอกนี่กะบานน้อยหนึ่งกะกินได้ทุกคนก็ยังงามๆอยู่นี่ อืม เห็ดก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะเนาะ เก็บผสมกันไป บรรยากาศร่มรื่นบ่ทุกคน งามเนาะถ่ายภาพงามๆให้ดู พื้นที่นี่งามงาม สบายหูสบายตา อืมเห็ดตะปูพี่น้องเอ้ยนน ดอกเบ้อเร่อเห็ดตะปู เห็ดอันนี้กินได้เนาะ เห็ดตะปูบ้านเรา นี่พี่น้อง ปาดดอกเบ้อเร่อเลยนน ยังอ่อนๆอยู่เด้เนี่ย นี่ อู้อ่อนๆอยู่พี่น้อง เห็ดตะปู เห็ดบอน เห็ดบอนหรือเห็ดตะปู หอม หมกกินแซ่บเห็ดอันนี้พี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วทุกคน โอ้ย ดอกบักใหญ่สองดอกสามดอก เห็ดตะปู เห็ด เห็ดแถวเยอรมันทางยายมินอยู่มันก็ บ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง แต่ก็พอได้เก็บกินอยู่ นี่จ้าเห็ดระโงกนกเขา นี่ เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ นี่ ไข่มัน นี่คล้ายๆเห็ดระโงกทุกคน นี่ นี่ สามสี่ไข่ นี่จ้ะ ไข่ดอกน้อยๆกำลังขึ้นนี่ นี่ เห็ดระโงกนกเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ รสชาติเดียวกับเห็ดระโงกกันแหละ เห็ดระโงกเหลือง อันนี้กินได้เนาะ ใครเก็บบ่เป็นก็อย่าเฝ้ากินศึกษาดูก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดระโงกนกเขา อย่า
Moment, please.
<laughs> มาเก็บเห็ดก็เจออีกแล้ว เจอคนเก่าทุกคน <laughs> นี่เห็ดระโงกนกเขาเนาะ นี่ยังงามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราเอาขามันออกนี่ เอาตรงไอ้นี่ออก
Unten ist nicht gut, oder? Titta?
อ่านะ
Ah.
นี่
Hä?
นี่ดอกนี่บานแล้วพี่น้อง นี่ เห็ดระโงกนกเขา อ่า เห็ดอันนี้ เวลาบานแล้วมันกินเหม็นเนาะทุกคน ตอนนี้แบบตุ่มๆอยู่มันกินได้ นี่ยายมินจิผ่าให้ดู นี่ นี่
Ah.
กินได้ทุกคน เอาไปกินได้ อันนี้ อันนี้ดีนี่ นี่ นี่ เป็นลื่นๆ เอาไปทาหน้าทาอะไรก็ได้ นะ นี่ อันนี้กินได้ พี่น้องเจอแล้วนี่ เห็ดผึ้งใหญ่ โอ้ยหมาสาสะเนาะ ดอกบักใหญ่เลยทุกคนนี่ มืดดู สงสัยกินเน่าแล้วยายมินจิปาดดูเนาะทุกคน เอ้ยอีหนอหมาซา แห้งบ่ค่อยมีเห็ดกะเน่าทิ้งหนีกัน เอาได้อยู่ทุกคนมันบ่เน่า แต่ว่ายายมินกี่แกะอันนี้ออกเนาะ เนาะ นี่ ยายมินแกะอันนี้ออกนี่พี่น้อง กินได้อยู่ ฝนมันตกคักโพดพี่น้องเอ้ยอยู่เนี่ย นี่เห็นบ่งามๆคือเก่า แกงได้ หั่นน่ะขาวจั๊วะอยู่ นี่ กินได้ ยายมินเอาไปน้ำเนาะทุกคน นี่ กินได้อยู่ นี่ก็เฮ็ดนาแหล่พี่น้องเอ้ย นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย แต่ว่ากระโดนอะไรกินไปแล้วเด้งแล้ว อุ้ย ดอกใหญ่คักโน่น สอยเบิดเลยทุกคน เลียโตนซาดเนาะ บ่เอาดอกเฮ็ดนาแหล่ วืดหนาคัก ถมไว้ นี่ของยายมินกับใกล้พอแกงแล้วแหละ โอ้นี่จ้าเฮ็ดพึ่งขาแดงกำลังออกพี่น้องนี่ นี่ ขาแดงขาเหลือง นี่ สามดอก นี่จ้าทุกคน สี่ดอก ห้าดอก ห้าดอกทั้งนู่นก็มีทุกคนนู่น เฮ็ดไข่มุกจ้ะ <laughs> ยายมินลืมมีดสงสัยลืมไว้ตรงอ่านั่นน่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดไข่มุก ไข่มุก นี่จ้ะพี่น้อง สงสัยยายมินไปลืมมีดไว้ตรงที่เจอเห็ดอ่าผึ่งน่ะพี่น้องเจอเห็ดผึ่งใหญ่เนาะนี่ กำลังงาม นี่เห็ดผึ่งขาแดงขาเหลืองทุกคนกำลังงามนี่ นู้นอีกดอกนึงนู่น นี่จ้ะ สองดอกพี่น้อง นี่ ดอกอ่อนๆนี่ สองดอก โอ้ยายมิ่นลืมมีดไว้ตรงไหนเนาะนี่เนาะ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ยายมิ่นกะล่างเฮ็ดเรียบร้อยวันนี้เรามาแกงเฮ็ดกินข้าวกันเนาะกินข้าวน้ำยายมิ่นทุกคน แกงเฮ็ด ร้อนน้ำเดือด นี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดที่แล้วล่างไว้แล้วน้ำเดือดแล้ว มาจ้ามากินข้าวนำยายมินเนาะแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด แกงเห็ดรวม ที่เราไปเก็บมาวันนี้แหละ อืม ร้อนๆพี่น้องเอ้ยลงคอจัง ลูกชิ้นทอด อืม แกงเห็ดพี่น้องสดน้ำ อืม แซ่บ เห็ดออกใหม่ๆเนาะพี่น้องมันแซ่บ อ่า ลงคอ อืม ไว้แค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย